สวัสดีค่ะวันนี้มี เมนูแนะนำแล้วนะคะ ต้มนะคะ ต้มแซ่บๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ ต้มแซ่บเลยนะคะ เมนูแนะนำของเราแต่ละวันกำลังเดือดแล้วนะคะ ต้มแซ่บเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเครื่องในหมูนะคะ เมนูแนะนำนะคะชวนทำชวนกินนะคะ ต้มแซ่บหมูของเรานะ นี่นะคะวันนี้เราก็จะเป็นเมนูแนะนำชวนทำชวนกินนะคะ ให้เดือดมากๆเลยจ้ะ จะน่าทานมากเลยให้เขาหายเปื่อยน้อยๆหน่อยนะคะ เดือดเห็นไหมคะเดือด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  แล้วเราจะตักแล้วนะคะ เราทำอย่างน้อยนะคะ เมนูเราเป็นเมนูแนะนำชวนทำชวนกินเลยนะคะ เห็นไหมนี่จ้า ทำนิดหน่อยไม่ต้องเยอะหนึ่งถ้วยจ้า นี่ค่ะตักใส่นี่เลย เนื้อทั้งนั้น นี่นะคะ น้ำต้องออกแซ่บๆเนาะ แซ่บพอประมาณนะคะ ไม่เผ็ดเผ็ดพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเผ็ดเยอะ นี่ค่ะน่าทานจ้า ตักไปตักมาดิ แซ่บไปเลยหมดแล้วหม้อนี้ก็แค่นี้ นี่นะคะเราไม่ใส่อะไรมากนะคะ ค่ะนี่นะคะอร่อยไหมจ๊ะ เราจะตักนี่นะคะ ขออภัยนะคะถ้ามือสั่นนะคะ อันนี้จะเผ็ดเผ็ดสุดๆเลย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ